สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน เดือนนั้น กำลังจะนั่งรถไปบ้านนอกบ้านภูเขานะจ๊ะ คุณผู้ชายนะคะเป็นผู้ขับรถ เดี๋ยวจะ พาเบิ่งหนทางนะ สวัสดีเด้อจ้าทุกคน นี่กำลังออกเมืองนะคะ กำลังออกเมืองกำลังออกเมือง จะพามานั่งรถไปบ้านภูเขานำกันเด้อจ้า <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังนะคะ พอได้อัดคลิปถิ่มไว้นะคะ อั่น เฮา อั่น เผื่อบ่มีหยังลงเฮาก็ได้ อั่น เอา อั่น ส่งงานพี่ยูเนาะ มีแนวส่งงานพี่ยูเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบห้านะคะ วันที่สิบห้าสิงหานะจ๊ะ เป็นวันหยุด เอ่อ วันหยุดของอิตาลีนะคะ หยุดทั่ว ทั่วอิตาลีเลยนะคะ ซูเปอร์ปิดนะคะ ซูเปอร์น้อยๆนะปิดหมดนะคะ มีซูเปอร์ใหญ่นะคะ เปิด เปิดแค่ครึ่งมื้อนะคะ แต่ก็บ่ บ่ บ่ บ่ทุกซูเปอร์เนาะ เขาก็จะเปิดทุก เอ่อ อันนี้ป่าเกาลักนะคะ นี่มีแต่เกาลัก มีแต่อันเกาลักนะคะ ต้นเกาลัก ถ้าหนาเกาลัก ไอ้แก่นะคะ ก็สิร่วงเต็มถนนอยู่นะคะ ก็จะได้มาเก็บบักเกาลักไปต้มกินนะคะ ไปต้มไปเฮ็ดอัน <laughs> ขนมขนมกิน เป็นทางโค้งแบบนี้นะคะ ไปสุดทางเลยนะคะ ไปสุดเลยนะคะ เพราะเอ่อเขาเจ้าสิเฮ็ดหนทางไปนำนำแถบเขานะคะนำแถบเขา ก็จะเวียนหัวแน่นะคะ เดือน ก็จะ stop ไว้จักคราวนะคะ เพราะว่าเริ่มเวียนวินหัวแล้ว <laughs> เดือนอัดคลิปนี้ไว้ก็บ่รู้ว่าจะได้ปล่อยมื้อใดนะคะ เอ่อก็ถ้าเบิ่งนะคะ ว่าจะได้ปล่อยวันไหนนะคะ แต่ว่าอั่นก็ คันมีเวลา หมู่เดือนนะคะ อยู่ต่างประเทศนี่ก็จะอัดไว้นะคะ <laughs> คือเฮ็ดคือแม่หอมแม่ไก่นั่นแหละอัดถิ้มไว้นะคะ อัดถิ้มไว้อันไอ้เพราะว่าเราบ่ได้ออกทุกมื้ออะ โดนๆออกก็ต้องอัดหมดทุกอย่างทุกแนว <laughs> แต่จักสิปล่อยได้ปล่อยมื้อใดก็โอเคนะคะเดี๋ยวค่อยเอ่อติดตามกันไปเนาะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ มาสนับสนุนนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะ ป่าเห็ดนะคะมีแต่ป่าเห็ดนะเนี่ยทางนี้ ป่าเห็ดทั้งนั้นนะคะ เอ่อมื้อไอ้แฟนเดือนไอ้เพิ่นหยุดตั้งแต่มื้อวานเนี่ยนะคะร้านเดือนน่ะปิดแต่มื้อวานนี่ไปเปิดอีกที่หนึ่งก็ต้นเดือนกันยานะคะ คือเอ่อตามกฎหมายแรงงานน่ะไอ้เขาให้หยุดนะคะลูกน้องลูกน้องก็อั่นหยุดไปเที่ยวนะคะเดือนนี้เราต้องจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องสองเท่านะคะ เพราะว่าเอิ่นกฎหมายแรงงานอยู่นี่ดีดีเดะถึงเวลาไปเที่ยวนี่คือกฎหมายเขาให้ปิดก็ปิดเลยเดะจ้ะบ่แม่นสิมาเปิดเดะ <laughs> นั่นล่ะ แฟนเดือนสิปิดทุกเอ่อทุกปีน่ะสองอาทิตย์นี่ปิดต่อเนื่องยาวนานเลยนะคะเพราะว่าเอ่อกฎหมายอยู่นี่เนาะกฎหมายแรงงานอยู่นี่เนาะแต่ก็เป็นแล้วแล้วแล้วแต่บางร้านดอกเนาะแต่ว่าร้านเขาสิมีร้านเอ่อบางเที่ยเปิดให้ฉุกเฉินน่ะเปิดให้แบบแบบกรณีฉุกเฉินเนาะ อ่าก็จะมีแบบว่าเขาก็สิตกลงกันไว้ว่าจะให้อั่นคอมไอ้หยังก่อเอ่อ ทางอำเภอจะให้ ให้ร้านใดเปิดเปิดถิ้มไว้นะคะเพราะว่ามันก็ต้องมีกรณีฉุกเฉินแม่นบ่ล่ะจ๊ะ แต่ร้านเดือนนี่ปิดนะคะปิด ปิดสองอาทิตย์กว่าๆเต็มๆเลยนะคะ เปิดอีกที่หนึ่งก็ต้นเดือนกันยานะคะ เดือนก็ จะได้ไปไปท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะเดือนจะได้ไปท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งแต่ว่าเอ่อก็จะไปพะไปอาจจะสามมื้อสองสองคืนสามวันนะคะ คันเดือนไปช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เพราะว่าเดือนมาบ้านนอกนี่เดือนก็บ่ได้เข้าไปหาหมู่นะคะอันนั้นเดือนนั้น ไอ้เครื่องที่ว่าเดือนใช้อยู่นี่เบอร์อยู่นี่ก็มีเน็ตแต่ว่าเราก็เอาลักเอาเก็บไว้ถ้าใช้อั่นอิหยังจำเป็นนะคะ ก็บ่ได้สิบ่ได้เข้าไปหาหมู่นะคะ อันบ้านภูเขาบ่ค่อยมีบ่ค่อยมีคลื่นเดือนก็บ่ได้เอาอันอันเอา เอฟ ซี เดือนมานำนะคะเอามาแต่เครื่องหลักเครื่องหลักเดือนก็ เอ่อเอามาไว้ถ้าถ่ายวิดีโอนะคะ คันเครื่องหลักใช้ได้หน่อยนึงก็ไอ้คือแชร์เน็ตนะคะแชร์เน็ตจากเครื่องเครื่องหลักมาใส่เครื่องนี้ไว้นิดนึงนะคะก็บ่ได้ยาวนานนะคะแค่แบบอยากลงคลิปสั้นๆหรือหยังจั่งซี้ แต่ว่าเดือนบ่ทันได้ลองแชร์เบิ่งอยู่นะคะบ่รู้สิแชร์ได้บ่อันนี้เว้าเว้า <laughs> เว้าตอนที่ว่ากำลังเดินทางไปบ้านนอกน่ะเนาะหรือพอเดือนบ่เคยแชร์แชร์อินเทอร์เน็ตอันให้กันน่ะค่ะ แต่ว่าหมู่เดือนบอกว่าเอ่อแชร์ได้นะคะคนอิตาลีบอกว่าเธอแชร์ได้เด้จากเครื่องใหญ่นะว่าซั่นว่าจากเครื่องหลักนะเออเดือนก็เลยจะลองลองให้แฟนเดือนเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่าแชร์ได้คันแชร์ได้แต่ว่าเดือนก็บ่ได้เข้าไปหาไผเพราะว่ามันมีเน็ตน้อยเน็ตจำกัดเนาะ ก็จะได้เอออาจลงคลิปส่งคลิปสั้นฮือจั่งใดนี่ ก็จั่งว่ากันนะคะ อ่าเดินมาบ้านนอกนี่เดือนมานอนคืนนึงนะคะมาสองมื้อกับคืนนึงนะคะ ถ้าได้เข้าไปหาไผก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเอารถติดนะคะรถติดเพราะว่ามันคือว่านั้นเป็นวันหยุดคนสิไปไอ้ไปปิกนิกไปบ้านนอกนะคะพอทุกคนบ่แม่นทุกคนดอกเกือบทุกบ้านนะคะที่ว่ามีเอ่อมีบ้านเขาเอิ้นอิหยังบ้านภูเขาไหมคะ ครอบครัวเดือนนี้ก็มีบ้านภูเขาหลังนึงเนาะอัน หมู่เพิ่นก็สิมีบ้านภูเขาอยู่หม้องนั้นหม้องนี้จั่งซี้เพิ่นเขาเจ้าสิซื้อถิ้มไว้อั่นเวลาไปพักร้อนเนาะ ก็จะมีนะคะจะมีบางคนก็มีหลายหลังเลยนะคะ พอได้ไปพักผ่อนหย่อนใจจั่งซี้นะ ก็เรื่อยๆเด้อจ้าคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะคะรถติดนะคะรถติดเพราะว่าคนนั้นหลั่งไหลไปบ้านนอกหมดนะคะ ป่าเห็ดป่าเห็ดจ้า แต่ว่าเดินบ่เคยมาเก็บดอกเด้แต่ว่ามีแต่หมู่เพิ่นล่ะมาเก็บแล้วก็เว้าสู่ฟังว่าไปติล่ะมันอ่าเห็ดหลายเด้แต่ว่าเดินย้านหลงเนาะ เดินจะไปตั้งแต่ตรงที่เคยไปนะคะ ตรงไหนที่บ่เคยไปเดินก็บ่กล้าไปเสี่ยงเพราะว่าอั่นเกิดเราไปเป็นอิหยังไป เราบ่แม่นถิ่นเราเนาะเราก็ต้องไปตรงที่ว่าเคยไปนะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังนะคะ รับชมเพลินๆไปเด้อค่ะเพลินๆเพลินๆไปโอ้เห็นเนาะ ถนนหนทางเลื่อน เป็นสะพานนะคะมันก็ได้เป็นรอยต่อของสะพานนะคะ เขาอุโมงค์ ก็ใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะใกล้ถึงแล้วมีแต่ป่านะคะเดินจะบอกว่าคุณ ป่าเห็ดป่าเห็ดนะคะ มีแต่ป่าตะเขาทั้งนั้นนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆนะคะหมู่บ้านเล็กๆไอ้อยู่นำไอ้ริมทงริมทางนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นหมู่บ้านชนบทนะ โอ้ยมีแต่ไอ้โค้งอันนั้นนะคะโค้งตัวยูนะคะ โค้งตัวยูเลยนะคะเนี่ยทางนี้ เดินก็จะปิดไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดินเอ่อวิ่นหัวนะคะ อัน เอฟ ซี ก็จะวิ่นหัวนำนะคะโอ้ยเนาะโอ้ย อันนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะเป็นหมู่บ้านก่อนถึงสิเลี้ยวเข้าหมู่บ้านอันไอ้ที่หมู่เดือนอยู่เนาะจ๊ะ อันนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่าก็มีมีร้านค้านะคะมีร้านค้าร้านขายของชำนะคะบ้านบ้านเฮาน่ะ เป็นร้านขายของชำนะคะแล้วก็จะมีขนมขนมที่เขาเจ้าเฮ็ดไอ้จากตรงนี้เลยนะคะเอ่อ เป็นเตาอบจากเตาอบฟืนนะคะเตาอบฟืนขึ้นชื่อนะคะของของไอ้เมืองนี่นะคะเห็นบ่รถติดคนจอดซื้อของฝากนะคะเป็นเขาเฮ็ดอยู่ตรงนี้เลยนะคะเป็นร้านขนมเนาะ บัดนี้ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเอ่อยังก็เป็นน้ำนะคะ เป็นเอ่อน้ำไหลลงมาจากภูเขา ก็จะมีแอ่งคนก็จะมาอาบน้ำนะคะ มาอาบน้ำกัน เมื่อกี้นี่อันคนเต็มอยู่ ตรงที่แอ่งเขามีแอ่งอะนะคะพุ่นรถติด เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ นะคะ เป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ โบสถ์เห็นโบสถ์ปะจ๊ะอ๋อบ่เห็นนะมันน่ะดอกเอ่อสะท้อนแสง ถ้าเลยไปจักหน่อยนี่ก็จะมีที่จอดรถแต่ว่าคนมักง่ายก็สิมาจอดนำหนทางสินะคะเป็นซื้อของฝากนะคะร้านนี้นะคะ เป็นร้านไอ้ซื้อของฝากนะคะนี่ร้านนี้ โอ้มันแดดสะท้อนก็จะไม่เห็นนะคะ คนมักง่ายนะคะ มาจอดข้างหนทางนี่นะแทนที่สิเลยไปจักหน่อยแล้วก็ขวามือเขามีหม่องจอดรถให้นะคะ แต่ว่าคนอยู่นี่มักมักง่ายนะคะเฮ็ดให้รถติด จอดทั้งสองฝั่งมันก็ผ่านกันบ่ได้แล้วเนาะนี่หม่องนี้หม่องจอดรถก็เลยมาบ่ไกลแต่คนบ่อยากย่างนะคะเออคนมักง่าย ฝรั่งก็มักง่ายอยู่เด้อจ้ะบ่แม่นมีแต่ <laughs> บางคนก็ฮู้จักความเขาเจ้าก็เลยมาอยู่นะคะแต่ว่าเอ่อบางคนนี่จอดเลยนะคะเจ้าของสิซื้อหม้องใดก็จอดซื้อนั่นนะคะโอ้ยเนาะให้จ่มเลยเถาะ <laughs> Quanto passato il ponte? Tu ferma un momento, io faccio filmato due minuti. Tu eh, ferma a parte a sinistra. Dopo po- eh, po- ponte. Non so se c'è acqua o no. Eh, momento fermo lì, sì. E tanti qua, momento solo.
Vai fare.
E fa filmare lì, momento lì. Oh.
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอันนั้นนะคะ มาเบิ่ง เพราะว่านี่จะมีน้ำไหลไหลผ่านมาจากไอ้ภูเขาเนาะ เดี๋ยวอยากรู้ว่ามีน้ำบ่เด้อ อู้มีอยู่นะคะ เห็นบ่ เอ่อ จะมีแอ่งนะคะ ก็จะมีแอ่ง เอ่อ คนสิมาเล่นน้ำนะคะ หน้า หน้านี่แหละ หน้าร้อนเนี่ยเนาะ ก็จะมีแอ่งเป็น เอ่อ หม้องใดที่แอ่งใหญ่ๆคนก็จะไปนะคะ ตรงนี้มันบ่มีแอ่งนะคะ น้ำบ่ค่อยหลายปานใดนะคะ คันในช่วงฝนตกนี่ก็น้ำก็หลายนะคะ เดี๋ยวจะพาขับหนทางไปฝั่งนี้นะคะ เห็นบ่ มันจะมี โอ้ย โทรศัพท์ร่วงลงนี่นะ <laughs> มันจะมีแอ่ง ลงไปอีกนะจ๊ะ จะมีแอ่งใหญ่เลยค่ะ คนก็จะอั่น ไอ้ไปปิกนิกไปอยู่หมดมื้อหมดเว็นนะคะ เพราะว่า อ่า เขาเจ้าก็ก่อไฟเฮ็ดปิกนิก เฮ็ด อั่น รือบางคนก็เฮ็ด อ่า เฮ็ดแซนด์วิชเฮ็ดหยังมากินจากบ้านนะคะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ เดือนก็จะ จบ จบลง จบลงด้วย <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ เดือนซูมบ่เฮ้ยซูมอยู่เนาะ เออแดดก็จะส่องแน่นะคะเดือนก็จะจบลงเอ่อเท่านี้นะคะเดือนก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณทั้งเพื่อนเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ คนที่เอ่อคอย support นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดือนก็ฝากช่องน้อยๆของเดือนปลูกผักทำอาหารนะเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า นี่เห็นว่าอันมองคนเข้าไปเดี๋ยวเดือนจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ อืม นี่คนก็ไอ้เขาบ่ให้รถเข้านะคะ แต่ว่าเราก็ย่างไปย่างไปเรื่อยๆ มันสิมีแอ่งนะคะ แอ่งน้ำ แอ่งบักใหญ่เลยนะคะ ให้เขาให้คนได้ไปเล่นน้ำเนาะ แต่เขาก็เขาเจ้าก็จอดรถไว้นำจั่งซี้เนาะ อ่าอันนี้รถสามีเดือน โอเคจ้า เดือนก็จบเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ สวัสดีจ้า